ยินดีต้อนรับสู่การคุยเฟื่องเรื่องความรู้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบุคคลที่ชื่ออาจจะคุ้นหูใครหลาย ๆ คน บารอนมุนเชาเซนค่ะ คนที่เขาดังจากเรื่องเล่าผจญภัยแบบสุดเหลือเชื่อมาก ๆ ไม่ว่าจะขี่ลูกปืนใหญ่ หรือแบบดึงตัวเองขึ้นจากบึงด้วยผมเปีย
ใช่ครับ ชื่อบารอนมุนชาวเซนนี่กลายเป็นเหมือนคำแทนเรื่องโม้โอ้อวดไปแล้วนะครับ แต่ว่าจริง ๆ เบื้องหลังเรื่องเพี้ยนๆพวกนั้นน่ะมันมีความจริงมีประวัติศาสตร์อะไรซับซ้อนซ่อนอยู่เหมือนกัน วันนี้เราก็มีข้อมูลหลายอย่างเลยครับ ที่จะมาลองดูกันทั้งเอกสารเก่าๆที่คล้ายๆ ใบสมัครสมาคมกฎการเล่นเกมสมัยก่อน ข้อมูลจากวิกิพีเดีย แล้วก็มีข้อความบางส่วนจากหนังสือของท่านด้วยครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองแยกแยะกันดูนะคะว่าใครคือบารอนตัวจริง ใครเป็นคนแต่งเรื่องขึ้นมา แล้วเรื่องโม้สุดๆที่ดังๆเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วทำไมเรื่องพวกนี้ถึงยังแบบยังอยู่ยังมีคนพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ได้ เราจะพาไปดูกันค่ะ ทั้งเรื่องจริงเรื่องแต่งที่มันผสมผสมกันอยู่ รับรองว่ามีมุมที่คาดไม่ถึงแน่ๆค่ะ เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวตนจริง ๆ ของบารอนมุนเชาเซนนี่คือมีอยู่จริงใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่ตัวละคร
มีอยู่จริงครับ ท่านคือฮิโรนิมุส คาร์ล ฟริดริช ไฟรแฮร์ฟอนมุนชาวเซน เกิดปี 1720 ที่เยอรมนีครับ เป็นขุนนางตระกูลเก่าแก่เลยคำว่าไฟรแฮร์นี่ก็คือบรรดาศักดิ์เยอรมัน เทียบได้กับบารอนนั่นแหละครับ ท่านเคยเป็นทหารม้าด้วยนะครับ รับราชการในรัสเซีย แล้วก็ไปร่วมรบในสงครามรัสเซียตุรกีมาด้วย
อ๋อค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าที่แบบโด่งดังมากๆเนี่ยมันมาจากไหนเหรอคะ มาจากตอนไปรบเลยหรือเปล่า
ก็ส่วนหนึ่งครับ คือหลังจากท่านเกษียณแล้วปี 1760 กลับมาอยู่บ้านเกิด ก็เริ่มมีชื่อเสียงในวงสังคมชั้นสูงนิดหน่อย เพราะท่านชอบเล่าเรื่องครับ เป็นนักเล่าเรื่องตัวยงเลย มักจะเล่าเรื่องผจญภัยสมัยเป็นทหารนี่แหละ แต่ว่าก็ปรุงแต่งเยอะหน่อย ใส่สีตีไข่จนเกินจริงไปมาก เพื่อนๆก็ชอบฟังกันครื้นเครงดี ก็เลยกลายเป็นคนดังในแวดวงนั้นไป
แสดงว่าจริง ๆ ท่านก็เป็นนักเล่าเรื่องอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ดัง ๆ เนี่ย ท่านเล่าเองหมดเลยหรือเปล่าคะ หรือว่ามันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้น
ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจ คือตัวละครบารอนมุนเชาเซนที่ดังไปทั่วโลกเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นผลงานการสร้างของนักเขียนชาวเยอรมันคนหนึ่ง ชื่อรูดอล์ฟ เอริช รอสเพ ซึ่งคนนี้นี่เป็นทั้งนักเขียน เป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็นนักต้มตุ๋นด้วย
โห ประวัติซับซ้อนน่าดูเลยนะคะ แล้วรัสเพ่เขาไปเกี่ยวข้องกับท่านบารอนตัวจริงได้ยังไงคะ
มีข้อมูลนะครับที่ชี้ว่ารัสเพอาจจะเคยเจอท่านบารอนตัวจริง ตอนเรียนหรืออาจจะเคยไปร่วมวงสนทนาที่คฤหาสน์ของท่าน แต่ชีวิตรัสเพนี่ก็ผกผันมากครับ คือเขาก็มีผลงานวิชาการนะ แต่ดันไปพัวพันคดีลักทรัพย์ ยักยอกอะไรแบบนี้ จนทางการเยอรมันตามล่าตัว ปี 1775 ก็เลยต้องหนีไปอังกฤษครับ
อ๋อ หนีไปอังกฤษนี่เอง แล้วหนังสือก็เกิดที่นั่น
ใช่เลยครับ ตอนแรกปี 1781 รัสเพเขียนเรื่องสั้นขำๆ ลงนิตยสารที่เบอร์ลินก่อน ได้ไอเดียมาจากเรื่องเล่าของบารอนนี่แหละ ใช้ชื่อย่อๆว่าเรื่องเล่าของมสน คนในวงการก็พอเดาออกว่าเป็นใคร แต่ที่สำคัญคือรัสเพไม่ใส่ชื่อตัวเองเลยครับ ไม่บอกว่าเป็นคนเขียน
แล้วฉบับภาษาอังกฤษที่ทำให้ดังมากๆล่ะคะ มายังไง
พอมาอยู่อังกฤษ รัสเพเห็นโอกาส ก็เลยรวบรวมดัดแปลงเรื่องพวกนั้น มาทำเป็นหนังสือเล่มเล็กๆ ภาษาอังกฤษในปี 1785 ชื่อยาวหน่อย Baron Munchausen's Narrative of His Marvelous Travels and Campaigns in Russia คราวนี้ใส่ชื่อบารอนมุนชาวเซนเต็มๆเลย แต่สะกดต่างไปนิดหน่อย แต่ก็ยังไม่ใส่ชื่อตัวเองอยู่ดี
ทำไมเขาต้องปิดบังชื่อตัวเองขนาดนั้นเลยคะ กลัวอะไรหรอ
น่าจะกลัวโดนฟ้องครับ เพราะว่าบารอนตัวจริงเนี่ย พอรู้เรื่องว่ามีคนเอาชื่อท่านไปโยงกับเรื่องโกหกโอ้อวดแบบเนี้ย ท่านก็โกรธมากเลยนะ ขู่ว่าจะฟ้องสำนักพิมพ์ด้วย รัสเพก็เลยไม่เคยออกมายอมรับเลยครับว่าเป็นคนเขียน จนกระทั่งเสียชีวิตไปแล้วนั่นแหละ ความจริงถึงเปิดเผย
อ๋อ อย่างนี้นี่เองแสดงว่าท่านบารอนตัวจริงก็ไม่ได้ happy เท่าไหร่ที่ชื่อเสียงของท่านกลายเป็นแบบนี้ไป
ไม่เลยครับ ไม่ปลื้มเลย ท่านมองว่าเสียชื่อเสียง แต่ก็นั่นแหละครับ เรื่องมันดังไปแล้ว ควบคุมไม่ได้แล้ว
แล้วเนื้อหาในหนังสือของรัสเพลนี่มันมาจากเรื่องที่ท่านบารอนเล่าจริง ๆ มากน้อยแค่ไหนคะ
อันนี้ก็น่าสนใจอีกครับ คือจากการศึกษาเนี่ยพบว่าเรื่องส่วนใหญ่ในหนังสือเลยนะ ไม่ได้มาจากคำบอกเล่าโดยตรงของท่านบารอน แต่รัสเพไปหยิบยืมมาจากพวกเรื่องตลก เรื่องเล่าพื้นบ้าน ตำนานเก่าๆ ที่มันมีอยู่แล้วในยุโรป อย่างพวกหนังสือรวมเรื่องตลกโบราณ ชื่อฟาเซเทียของไฮริชเบเบลหรือดิลิเชียอะคาเดมิคาของลังเงอร์อะไรพวกนี้ ซึ่งเป็นแหล่งรวมเรื่องตลกในหมู่นักศึกษาอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่ารัสเพเหมือนเป็นคนรวบรวม เอามายำๆจัดเรียงใหม่ แล้วก็ใช้แบรนด์หรือชื่อของบารอนมุนเชาเซนเป็นตัวชูโรง ให้เรื่องเก่าๆ พวกนั้นมันดูน่าสนใจขึ้น อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลย ตัวตนหรือ persona ของบารอนในฐานะนักเล่าเรื่องจอมโม้เนี่ยคือนวัตกรรมสำคัญของรัสเพเลย เป็นเหมือนภาชนะที่เอาไว้ใส่เรื่องเล่าเพี้ยนๆเหล่านี้เข้าไปทำให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมา
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องเล่าสุดคลาสสิกที่แบบคนจำได้ติดตาเลย มีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างเด่น ๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
บทเปลี่ยนไปขี่ลูกปืนใหญ่อีกลูกที่ศัตรูยิงสวนกลับมาเพื่อจะกลับค่ายตัวเอง โอ้โห ภาพนี้คือกลายเป็นโลโก้ประจำตัวท่านไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้จำได้เลย แล้วเรื่องดึงตัวเองขึ้นจากบึงล่ะคะ อันนั้นก็ไม่น่าเชื่อมาก
อันนั้นก็ดังไม่แพ้กันครับ เล่าว่าท่านขี่ม้าไปตกในบึงโคลนลึกกำลังจะจมมิดแล้วทั้งคนทั้งม้า ท่านก็เลยเอื้อมมือไปคว้าผมเปียตัวเอง แล้วก็ออกแรงดึง ดึงทั้งตัวเองทั้งม้าขึ้นมาจากบึงได้สำเร็จ เรื่องนี้จริง ๆ มันมีความหมายเปรียบเทียบที่ลึกซึ้งด้วยนะ อย่างนักปรัชญานีเช่เนี่ยเคยเอาไปใช้เปรียบเทียบกับแนวคิดเรื่องเจตนงเสรี ว่ามันเป็นไปไม่ได้เหมือนพยายามดึงตัวเองขึ้นมาจากความว่างเปล่าด้วยผมตัวเองนะครับ
ๆ โห ไม่ใช่แค่เรื่องตลกขำๆ แต่มีนัยยะทางปรัชญาด้วย อย่างนี้ต้องมีเรื่องสัตว์แปลกๆ ด้วยแน่ ๆ เลย
มีแน่นอนครับ อย่างเรื่องคลาสสิกอีกเรื่องคือ ท่านไปล่าสัตว์ แต่กระสุนหมดพอดี เจอกวางอยู่ข้างหน้าทำไงดี เลยเอาเมล็ดเชอรี่ใส่ปืนยิงแทน หลายปีต่อมากลับไปล่าสัตว์ที่ป่าเดิม ก็เจอกวางตัวเดิมเป๊ะเลยครับ แต่คราวนี้มีต้นเชอรี่สูงใหญ่งอกอยู่บนหัวระหว่างเขา พอยิงกวางตัวนั้นได้ ก็เลยได้ทั้งเนื้อ ทั้งซอสเชอรี่ราดไปในตัวเลย เรียกว่ายิงนัดเดียวได้สองต่อ
ฮ่าฮ่าฮ่าคิดได้ยังไงคะเนี่ย สุดยอดทางความเหนือจริงเลยค่ะ แล้วเรื่องเกี่ยวกับม้าคู่ใจล่ะคะ เห็นว่าเป็นทหารม้ามาก่อน
มีเรื่องเด็ดครับ ตอนบุกเข้าเมืองศัตรูที่ถูกปิดล้อมอยู่ ท่านควบม้าคู่ใจกระโดดข้ามกำแพงเมืองเข้าไป แต่จังหวะนั้นเอง ประตูเมืองข้างบนมันหล่นลงมาพอดี ฟับ สับม้าขาดครึ่งท่อน แต่ท่านไม่รู้ตัวนะ ยังควบม้าครึ่งตัวหน้าเข้าไปในเมือง พอไปถึงลานน้ำพุกลางเมือง จะให้ม้ากินน้ำ น้ำก็ไหลทะลุออกข้างหลังหมดเลย เพราะครึ่งหลังมันหายไปแล้ว
ความไม่สมเหตุสมหลอมนี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ของมันจริง ๆ แล้วเรื่องไปดวงจันทร์ล่ะคะ ได้ยินว่ามีด้วยหรอ
ไปถึงสองครั้งครับ ครั้งแรกเนี่ยทำขวานหลุดมือตกลงไปบนดวงจันทร์ ก็เลยต้องปลูกถั่ววิเศษที่มันโตเร็วมากๆมากๆเถาเลื้อยปื๊ดขึ้นไปถึงดวงจันทร์ ท่านก็ปีนตามขึ้นไปเก็บขวาน แต่ขากลับเถาถั่วมันแห้งไปแล้วทำไงดี เลยต้องเอาฟางมาฟั่นเป็นเชือกยาวๆ ผูกกับเขาของดวงจันทร์ แล้วค่อยๆโรยตัวลงมา พอเชือกใกล้หมด ก็ตัดท่อนบนมาผูกต่อท่อนล่างทำซ้ำๆๆๆจนถึงพื้นโลก
โห ฟังดูเหนื่อยน่าดูเลยค่ะ แล้วครั้งที่สองล่ะคะ
ครั้งที่สองนี่บังเกิญกว่า คือเรือเจอพายุหมุนเข้า พัดเรือลอยขึ้นฟ้าไปเลย ไปจอดเทียบท่าบนดวงจันทร์ซะงั้น ที่นั่นก็เจอชาวจันทร์ ตัวสูงใหญ่ขี่กริฟฟินสามหัว ใช้อาวุธเป็นหัวไชเท้า แล้วชาวจันทร์เนี่ยเกิดจากต้นไม้ มีประตูเปิดปิดข้างลำตัว ไว้หย่อนอาหารเข้าไปไม่ต้องกินทางปาก เดือนหนึ่งกินข้าวมื้อเดียวพอ
จินตนาการหลุดโลกไปเลยค่ะ แล้วเรื่องอื่น ๆ ที่มันประหลาดมาก ๆ ยังมีอีกไหมคะ
มีอีกเรื่องที่คนชอบเล่ากันคือ
ตอนนั่งรถเลื่อนในรัสเซีย เจอหมาป่าไล่ตาม ท่านก็เลยหมอบลงในรถ หมาป่าก็กระโดดข้ามตัวท่านไป งับท้ายม้าที่ลากเลื่อนอยู่ แล้วก็ค่อยๆกินม้าจากข้างหลังเข้ามาเรื่อยๆ จนสุดท้ายตัวหมาป่ามันเข้าไปอยู่ในสายบังเหียนแทนที่ม้าพอดี ท่านก็เลยใช้แส้เฆี่ยนหมาป่าให้มาลากรถเลื่อนเข้าเมืองไปเลย กลายเป็นรถเลื่อนลากด้วยหมาป่าซะงั้น
แต่ละเรื่องเนี่ย เกินคำว่าเหลือเชื่อไปเยอะเลยนะคะ แล้วหนังสือเล่มนี้มันดังขนาดไหนคะในยุคนั้น
โหดังถล่มทลายเลยครับ ประสบความสำเร็จมาก ๆ ในระดับนานาชาติเลย ถูกแปลไปหลายภาษาทั่วยุโรป มีการพิมพ์ซ้ำ มีคนเอาไปเขียนเพิ่มเนื้อหาต่ออีก กลายเป็นหนังสือยอดนิยมมาก ๆ โดยเฉพาะฉบับที่เอามาดัดแปลงสำหรับเด็กเนี่ย อ่านกันแพร่หลายสุด ๆ ตลอดศตวรรษที่ 19 เลยครับ
แล้วภาพลักษณ์ของบารอนที่คนจำๆกันนี่มาจากไหนคะ
ภาพประกอบยุคแรก ๆ อาจจะดูเป็นชายหนุ่มหน่อย รูปร่างเพรียวๆ แต่ภาพจำที่ติดตาคนส่วนใหญ่จริง ๆ น่าจะมาจากภาพวาดของกุสตาฟโดเร่ครับ ศิลปินฝรั่งเศสชื่อดังในศตวรรษที่ 19 เขาจะวาดให้บารอนดูเป็นชายสูงวัยหน่อย จมูกงุ้มๆแหลมๆ มีหนวดเครางามๆ ซึ่งภาพลักษณ์นี้แหละครับ ที่กลายเป็นเหมือนภาพต้นแบบของท่านไปเลย
และในแวดวงนักวิจารณ์วรรณกรรมล่ะคะ เขามองเรื่องนี้กันยังไงบ้าง
ก็มีทั้งชอบทั้งไม่ชอบครับ บางคนก็ยกย่องเลยว่าเป็นยักษ์ใหญ่แห่งวรรณกรรมตลก บอกว่าเรื่องโกหกของท่านมันยอดเยี่ยม ไร้จุดหมาย เกิดจากความสุขในชีวิตอะไรทำนองนั้น หรือชี้ให้เห็นตรรกะอันไร้สาระที่ถูกผลักดันไปจนสุดขั้ว แต่อีกฝั่งก็วิจารณ์เหมือนกัน บอกว่าไม่เข้าใจว่าการแค่รวบรวมเรื่องโกหก จะถือการเสียดสีการโกหกได้ยังไง อะไรแบบนี้ครับ
ก็เป็นธรรมดานะคะ ที่จะมีความเห็นต่างกันไป ที่น่าสนใจคือเหมือนว่าคุณค่าของมันไม่ได้อยู่ที่ความจริง แต่อยู่ที่ความไม่จริงนี่เอง แล้วอิทธิพลของเรื่องราวบารอนนี่มันไปไกลแค่ไหนคะนอกจากในหนังสือ
กว้างขวางมากครับ มีเอาไปทำเป็นละครเวที ภาพยนตร์ก็หลายครั้งเลย รายการวิทยุโทรทัศน์ แม้แต่นักเขียนนิยายวิทิตดัง ๆ อย่างจูลแวง ยังเคยบอกเลยว่าอ่านเรื่องบารอนตอนเด็กๆ แล้วเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้เขาเขียนนิยายผจญภัยด้วยนะครับ
มีอะไรนอกเหนือจากวงการบันเทิงหรือวรรณกรรมอีกไหมคะ
มีครับ และน่าสนใจมากด้วย คือชื่อของท่านถูกนำไปใช้ในวงการแพทย์กับปรัชญาด้วยครับ ที่รู้จักกันดีก็คือ กลุ่มอาการมึนชาวเซน Munchausen Syndrome เป็นอาการทางจิตที่ผู้ป่วยแกล้งป่วยหรือทำร้ายตัวเอง เพื่อให้ได้รับความสนใจทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มอาการมึนชาวเซนโดยตัวแทน Munchausen Syndrome by proxy อันนี้คือผู้ดูแลสร้างเรื่องหรือทำให้คนที่ตัวเองดูแลอยู่ เช่นลูก เจ็บป่วยเพื่อเรียกร้องความสนใจให้ตัวเองแทน
โห
ส่วนในทางปรัชญาก็มีตรีวิกฤตมุนเชาเซน อันนี้จะเกี่ยวกับปัญหาการหาเหตุผลมาสนับสนุนความเชื่อนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเราจะติดกับดัก 3 ทางคือ ไม่ว่าจะเป็นการอ้างเหตุผลวนเป็นวงกลม หรือต้องหาเหตุผลไปเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด หรือต้องยอมรับบางอย่างเป็นพื้นฐานโดยไม่มีเหตุผล ซึ่งทั้งหมดนี้มันเปรียบเหมือนการพยายามดึงตัวเองขึ้นจากบึงด้วยผมตัวเองนั่นแหละครับ คือมันเป็นไปไม่ได้ที่จะหาจุดยืนที่มั่นคงสมบูรณ์ด้วยตรรกะอย่างเดียว
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าชื่อที่มาจากเรื่องเล่าเพี้ยนๆแบบนี้ จะถูกเอาไปใช้อธิบายสภาวะทางจิต แล้วก็ปัญหาทางปรัชญาที่ซับซ้อนได้ขนาดนี้ แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่จริง
ใช้จัดหมวดหมู่นิทาน ก็มีการตั้งรหัสประเภท ATU 1889 ให้กับเรื่องเล่าแบบมุนชาวเส้นโดยเฉพาะเลยนะ และก็ยังมีดาวเคราะห์น้อยชื่อ 14014 มุนชาวเส้นอีก ยังไม่นับพวกพิพิธภัณฑ์ อนุสรณ์สถานต่างๆ โดยเฉพาะในเยอรมนีกับรัสเซีย เรื่องของท่านยังดังมากในยุโรปภาคพื้นทวีปนะครับ ถึงแม้ในโลกภาษาอังกฤษอาจจะซาซาลงไปบ้างแล้ว
แล้วฝั่งอเมริกาเคยฮิตบ้างไหมคะ
เคยมีครับ ช่วงทศวรรษ 1930 มีนักแสดงตลกคนหนึ่ง ชื่อแจ็คเพิร์ลดังมากจากรายการวิทยุ เขาจะเล่นเป็นบารอน เล่าเรื่องเหลือเชื่อด้วยสำเนียงเยอรมัน แล้วก็จะมีคู่หูคอยถามคอยไม่เชื่อ พอบอกไม่เชื่อ บารอนก็จะสวนกลับด้วยประโยคติดปากว่า Was you there ชาลีทำนองว่าแล้วแกอยู่ที่นั่นด้วยเหรอชาลี กลายเป็นวลีฮิตไปพักใหญ่เลยครับ แต่พอเอาไปทำหนังกลับไม่ค่อย work เท่าไหร่
แสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่การเล่าเรื่องโม้แบบเปิดเผยแบบรู้กันอยู่แล้ว ไม่ได้จะหลอกใครแต่เน้นสนุก เน้นความเหนือจริงล้วนๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันคือเสน่ห์ของการโกหกที่รู้ทั้งรู้ว่าโกหก แต่มันยิ่งใหญ่ มันสนุก อย่างที่นักวิจารณ์คนนั้นบอกว่า เกิดจากความสุขในชีวิตนะครับ มันเป็นการเฉลิมฉลองพลังของจินตนาการที่แบบกล้าที่จะทลายกำแพงความเป็นไปได้ต่างๆ นานา
สิ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ คือในโลกทุกวันนี้ที่เต็มไปด้วยเรื่องต่าง เรื่องจริง ข้อมูลลวง ข้อมูลจริงปนกันไปหมดทำไมเรื่องโกหกที่มันโจ้งแจ้ง แล้วก็ดูไร้สาระมากๆแบบนี้ ถึงยังอยู่ได้ แล้วก็ยังได้รับการยอมรับมานานขนาดนี้
อาจจะเป็นเพราะความซื่อสัตย์ในการไม่ซื่อสัตย์ของมันก็ได้มั้งครับ คือเรื่องของบารอนเนี่ยไม่ได้พยายามแอบอ้างเลยว่าเป็นเรื่องจริง แต่มันประกาศตัวเองโต้งๆเลยว่าเป็นเรื่องเหลวไหล มันคือการเล่นกับความจริงความเท็จแบบเปิดเผย ซึ่งในแง่หนึ่งมันอาจจะดูซื่อสัตย์กว่าเรื่องแต่งบางเรื่องที่พยายามปั้นหน้าว่าเป็นเรื่องจริงซะอีกนะครับ
เหมือนกันยอมรับแล้วก็สนุกไปกับพลังของเรื่องเล่า จินตนาการแบบเต็มที่เลย โดยที่ไม่ต้องไปกังวลเรื่องจริงไม่จริงเลยใช่ไหมคะ
ที่บางทีมันก็ดูจริงจังเคร่งเครียดเกินไป เรื่องเล่าแบบมุนชาวเซนอาจจะเป็นเหมือนโอเอซิสของจินตนาการก็ได้นะครับ
สรุปแล้วการเดินทางของเรื่องราวบารอนมุนเชาเซนนี่มันน่าทึ่งมากเลยนะคะ จากขุนนางเยอรมันนักเล่าเรื่องตัวจริง สู่ตัวละครในหนังสือที่สร้างโดยนักเขียนจอมลวง แล้วก็กลายเป็นตำนานผจญภัยแฟนตาซีที่ดังไปทั่วโลกเลย
ครับ แล้วก็ทิ้งมรดกไว้ในหลายวงการมาก ตั้งแต่วรรณกรรม ภาพยนตร์ ไปจนถึงจิตวิทยาปรัชญา ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเรื่องเล่าที่ดูเหมือนจะไร้สาระเนี่ย มันก็สะท้อนแง่มุมลึกๆ เกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ แล้วก็ความจริงได้เหมือนกัน
เสน่ห์ที่ไม่เคยหายไปอาจจะอยู่ที่ความสุขของการเล่าเรื่องโกหกที่มันเปิดเผย ยิ่งใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วยจินตนาการ มันคือพลังของการเล่าเรื่องที่กล้าท้าทายขอบเขตของความเป็นจริงนะคะ
และนั่นก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อละมั้งครับว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้นไปหมด การแยกแยะเรื่องจริงเรื่องเท็จ กลายเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เรื่องราวของบารอนมุนเชาเซนที่จงใจเล่าเรื่องเหลวไหลแบบสนุกสนานเปิดเผยขนาดนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับคุณค่าของการเล่าเรื่องได้บ้าง หรือบางทีการโกหกอย่างสร้างสรรค์และซื่อสัตย์ในความโกหกของมันเอง อาจจะมีคุณค่าในตัวเองมากกว่าแค่การเป็นเรื่องไม่จริงธรรมดาธรรมดาก็เป็นได้นะครับ